มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ป ฉลองครบรอบ 25 ปียิ่งใหญ่ มอบ Exclusive Program ภายใต้คอนเซปต์ The i7 The Incredible 7 Series บริษัท มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ป จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW Mini และมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้เครือ MGC Asia ผนึกกำลังพันธมิตรทางการค้า จัดฉลองครบรอบ 25 ปีอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ The i7 The Incredible 7 Series โดยมีไฮไลท์ของงานเป็น The i7 ยนตรกรรมไฟฟ้าระดับ Ultra Luxury ที่มาพร้อม Exclusive โปรแกรมสุดคุ้มค่า ผสานความสนุกสนานด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เพื่อตอบแทนคำขอบคุณลูกค้าที่ได้มอบความไว้วางใจ และร่วมทางมากับ มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ป อย่างอบอุ่นและยั่งยืน
ในนามของ Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชนหรือ MGC Asia ก็วันนี้เราเดินทางมากว่า 25 ปีแล้วครับ ก็วันนี้เนี่ยเราต้องการตอกย้ำความสำเร็จนะครับ รวมถึงความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการนำยนตรกรรมนะฮะระดับโลกนะครับมาให้ลูกค้าครอบครอง วันนี้เนี่ยเรามีลูกค้ากว่า 600,000 รายนะครับ ในย่างก้าวต่อไปของการครบรอบ 25 ปี คือ 25 ปีถัดไปเนี่ยเราต้องการเชื่อมโยงนะครับในส่วนของนวัตกรรมเทคโนโลยี และก็ความกลมกลืนของลูกค้ากับ MGC Asia ของเรานะครับ ในปีนี้เนื่องจากฉลองครบรอบ 25 ปีของ MGC Asia เราจึงมีโปรแกรมพิเศษนะครับ ก็คือรุ่น BMW i7 หรือ The Incredible i7 นะครับที่จะเป็นการตอบแทนสมนาคุณกับลูกค้า Millennium Auto Group นะครับ ด้วยการจำหน่ายในราคาพิเศษ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 25 ปีต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับที่ให้การสนับสนุนรวมถึงพันธมิตรธุรกิจทุกๆประเภทนะครับและที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าของเราทุกๆรายที่ให้ความเชื่อมั่นความมั่นใจกับ MGC Asia ของเรา สัญญาว่าจะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และดูแลลูกค้าของเราให้ดีที่สุดทุกๆรายครับ